แหม
หลุดดิหลุดดิ แล้วพี่แถวร้าน
เขาโปรโมทน้ำยา
เอาแล้ว
บ้านพี่มีร้าน
เกิน
เอาแล้วเอาแล้วแม่แม่นางลงมือเองเลย
เอาข้าวเหนียวเปล่า ไม่เอา
เออเนี่ยไปดูที่ร้านขาย
นี่ครับเบือกสีเรือแท็กไอ้สีสีเรือแท็กทำสีแล้ว
พยานเลย พยาน
สีไอ้เนี่ยเปิดป้าวะเนี่ย
สีที่เนี่ยเขาใช้สีย้อนแสงอะสีเขียว
เออ
สีขาว
ให้ลูกเจ้าเนี่ยกินเคฟสั่งใหญ่เลยหมูหวานอีกซื้ออะไรอีกนะ
โอ้ เค้กก็จะแดกเดี๋ยวก็อ้วกแตกอ่ะบุ๊ก
เออ
ทาสีเปิดป้าวะครับลำนี้
ข้าวเหนียวไก่ย่างก็
แม่ย่านางลงมือเอง
จะบอกมา
แม่นาง
ไม่นานเลย
แม่นาง
ไม่เราไม่กินเรากินข้าวไปแล้ว
แม่นางลงมือเองแล้วครับดูครับทำไมสีมันเปื้อปังกันนะดูแล้วสีเขียวน่ะทาไงเนี่ย
พี่ท้ออย่าพูดสิ
เนี่ยหลักฐานครับหลักฐานครับเนี่ยดู ทาสีแดงแล้วสีเขียวเนี่ย
ไม่ใช่หนูทำนานนี้ไม่ใช่
ใช่เนี่ยหลักฐานถือถือแป้งอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วใช้ของยายากุซ่าก็ดีเหมือนกันยากุซ่า
ยากุซ่า
มียากุทรงยากุซ่าเลยครับ
ออกมาแล้วไอ้ตัวแล้วเดี๋ยวพี่มาลองแคสดูด้วย
อ๋อ
เออยากุซ่าแคนซีดี
อ่ะไอ้เลิศมันไม่ได้ทาเค็มนี่หว่า
เราเลนครับเราเลนไหม
ยากุซ่ามันจะถูกกว่าของแอล
ลงนะเล่นนะ
เอฟ
ที่นั่งเลนไหมครับนู่น
แขกอ่ะโอ้ยแบกแดกดีกว่าเหยื่อดิเอาไปอีกอ่ะ
ตัวละร้อย ตัวเก้าสิบบาทเลย
โอ้ยที่ปักคันเบ็ดแบบสปีดโบ๊ทอ่ะ
แต่ต้องลงหลายๆตัว
ซื้อไอ้หัวแดงอย่างนี้ไว้
แอล เอฟ กับยากุซ่าเนี่ยตัว
ไปลงคนสอง
ตอนเวลา
นี้
คนอ่ะแหม
ปลา ตี
ใครเป็นยากุซ่า
เอาลงรอบล้ำอ่ะโอ้ยรุ่นฟัก
ครับ
อ้าว
มันเหมือนว่ามีลูกปลาเป็นฝูงอ่ะ
แล้วทำไมลือ
แคสแคสจะใช้เป็นสีเขียวสีชมพูอ่ะ
ขอบล้ำอ่ะ กินดีนะ
กลางวันเลย
ทำไมลือ
สีสะท้อนแสงอ่ะ
ลอง
ลือท้ายออกเกียงอย่างเงี้ย
ถามว่าสีสะท้อนแสงอ่ะแคสกลางวันอ่ะ เนี่ยเก่ง
เอลเดอร์
ลายยังไง
ลาวมีออก
เราอะแหละโถเขาอีกแปรงถืออยู่กับมือน่ะ
ขึ้นไปข้างบนดีกว่าว่าขึ้นไม่ได้อะ
ตั้งค่าหน้าจอ
แปรงถืออยู่กับมือแท้ๆ
นั้นด้วยขาวเนี่ยพี่ขัดออกเนี่ย
พี่ท้องมาทานหน่อยดิ
ไม่เอาอะ
มองไม่เห็นอ่ะ
มองอะไรไม่เห็น
เนี่ยมันอยู่ข้างบนอ่ะ
ไอ้หมดเดี๋ยวค่อยไปทาทีหลังทาข้างล่างก่อนนี่
สองคนก็วะ
ครับ
ไปไปไหม
เล่นสีอย่างสวยงามครับเดินนะแซกครับ
ไปดิ
แล้วน้องเลย
ไกลเวลาลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่ทันแข่งขันตกปลา
วันเสาร์วันเสาร์
วันเสาร์ลงแล้ววะ งี้ต้องไหวหัวหมูป่ะเนี่ย
ไปผลไม้
<laughs> เออจะมาพลอย
โอ้โหเคยกินทุกที่
จะรอจะมาพลอยกินหัวหมูหน่อยไหวผลไม้เดียวไงอย่างงี้
ไอ้นางนี่ไปกินเนื้อสัตว์อะ
นะ ไม่เอาแม่น้ำกินผมกินได้แก
กินเลยก็ ต้องขายให้ร้อย
อาสีแล้วครับ พร้อมจะลงแล้ว